วันนี้พามา Coffee Wall Station 331 บริการกาแฟ มีกาแฟ โอ้ยมีคิงคองด้วย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สัตหีบนะคะแถวสัตหีบ ใช้เครื่องบินเก่าแล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟ นักท่องเที่ยวเขาก็ มานั่งชิมกาแฟบนเครื่องบินนะคะ นี่ก็จะเป็นของฝาก ห้องน้ำ
พี่กันตา
จ้ะ
พายูกิขึ้นไปหน่อยดิ
ไหน
อยากขึ้นจะแย่แล้วนะ
อ๋ออยากขึ้นเครื่องใช่ไหม
ไปให้พี่กันตาพาไปถ่าย
แป๊บนึงหนูขอใส่แมส
แม่ไม่อยากขึ้นมา
ไป ไป
ร้อน มันคิดว่าเขาจะมีหน้าชั้นล่าง ไปถ่ายรูปกับเขามาให้ความชื่นใจสักนิด
<laughs> ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เขาห้ามเข้าเหรอ
ไม่ห้ามหรอก เขาก็ให้ขึ้นไงเพราะว่า
แล้วเขาเอาอะไรมากั้นไว้อะ
เป็นที่ท่องเที่ยว ให้ขึ้นไป
เฮ้ยรถมารถมารถ
อุ้ย อุ้ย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  ทหารนี่ไง อ่ะยืนข้างทหารนี่
หนูร้อนแล้วว่าไปเครื่องบินได้ไหม
ฮะ
หนูร้อนแล้ว
แป๊บเดียวนี่รับวิตามินดีลูก รับวิตามินดี สแกน สแกนสแกน อ๋อ
เดินค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ลูกค้าท่านใดถือตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข 63 และ 64 เครื่องดื่มของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้
ตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข 63 และ 64
ต้องสั่งกาแฟหรือว่าจะ
ที่นี่ได้เลยค่ะกาแฟที่อะไรก็ได้ 30 กว่ารายการดูเลยค่ะ
เครื่องดื่มของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะเชิญรับเครื่องดื่มได้ที่
อ๋อ
100ต่อหนึ่งท่านเด็กฟรีค่ะ
บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั่งได้หนึ่งอย่างหนึ่งแก้วค่ะ
อ๋อ
น้องเดี๋ยวไปซื้อทานข้างบนได้ค่ะ มีเบเกอรี่
อันนี้ก็คือ50อ๋อ50ท่าน
อะไร50ค่ะ
ครั้งตั๋วใบละ100ใช่ไหมคะ
100ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ ทานอะไรดีคะได้หนึ่งแก้วค่ะ
อันนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ100ก็คือหนึ่งแก้ว
อ๋อ เอาอะไรลูกสตรอเบอรี่
โซดานะลูก
อันนี้มันเด็กกินได้ไหม
เอาเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหมลูก สีแดงๆใส่โยเกิร์ตเนาะ
ได้ได้ โยเกิร์ต
คุณแม่ก็ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเขาอยากขึ้น
ก็อ่านก็ หนึ่งแก้วก็100ใช่นี่เขาได้กันฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ขึ้นทางด้านท้ายนะคะเวลาลงด้านหน้า
ตรงด้านหัว
อ๋อ
นะคะ
ไปท้ายเชิญค่ะลูกไป
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะ
เร็วๆลูกไหนอยู่ไหน
100ต่อหนึ่งท่านสั่งข้างล่างได้เลยนะคะ
ตื่นเต้นไหมจะขึ้นเครื่องครั้งแรกเนี่ย ไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหมยูอี อ่ะไป
แล้วนะ
ขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูก
นี่กลัว
เอาขึ้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว ถ่ายรูปให้ อ่ะยืนตรงนั้นแหละ ไป เปิดแล้วปิดด้วย เปิดตรงไหนเอ่ย เปิดตรงไหน อะ เปิดยังไงอ่ะ
อากูลองอ่านดูก่อน
เขาบอกเปิดแล้วปิดด้วย เอาอ่ะ ว่ะเร็วเร็วเร็ว เปิดแล้วปิดเลย
เดียว
ปิดยังไง ตรงนี้เหรอ นั่งตรงนี้เหรอ
เฮ้ยมันมีเครื่องปรับอะไรด้วยนะ ประตูมันมีเครื่องปรับด้วย
อืม อืมไม่มีอะไรหรอก
นั่นหนูลองกดดู เราลงไปกันได้ยังอ่ะ
ตรงนี้แหละ มีโต๊ะ
ลูกค้าท่านใดถือตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข 65 72 และ 73 เชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ของเรา 74
ส่วนเครื่องดื่มหมายเลข 65 72 และ 73 เครื่องดื่มของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะรับประทานเค้กนะคะทางเรามีบริการจำหน่ายที่บริเวณเคาน์เตอร์ ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาสแกนจ่ายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พาเด็กขึ้นมากิน กาแฟอ่ะ เอาบอกเลย วันนี้ยูอิมาทำอะไรลูก
หันกล้องผิดหันกล้องผิดหันกล้องผิด
ฮะหันกล้องผิด อ่ะยูอิ
วันนี้หนูมาเครื่องบิน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นทำไม ลุงโต
ลุงโตไม่ขึ้นลุงโตกลัวเครื่องบิน ลุงโตกลัวความสูง
มันจะไปเหรอ แต่หนูก็กลัวเหมือนกันนะ
นะไม่ต้องกลัวหรอก สีสวยจัง